รวยกันทุกคนนะเพราะว่าหลวงปู่ชอบอวยพรให้รวยทั้งนั้น กับบัดนี้ท่านประธานในพิธีท่านพลตำรวจตรี ชัดปันทการค้ากลุ่มผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องสักการะนมัสการพระรัตนตรัย เบื้องหน้าองค์พุทธปฏิมาที่เขามุงบูชา ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานด้วยความเคารพได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องสักการะนมัสการพระรัตนตรัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพ
ครับงานอาจารย์หนูกันภัย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แป๊บนึงก่อนนี่นี่นี่ เรียกคุณ
เมื่อกี้ประกาศสามรอบเอาเหรอโอเคใช่
เออเอา
เพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาร่วมกับท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส เรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาร่วมกันครับ
โอเคได้ได้ เดี๋ยว โอเคโอเค เอ่ออ่านอ่าน
ในขณะนี้พลตำรวจตรี ชัดปันธการขอเชิญผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องสักการะนมัสการพระรัตนตรัยโดยท่านประธานในพิธี ครับวันนี้เรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้นั่งในเก้าอี้ที่เรียบร้อย หลวงปู่จะได้ตั้งสัตยาธิษฐานอธิษฐานจิตก็จะมีได้มงคลประจำเก้าอี้ให้เราได้ดึงใส่ รอบศีรษะมงคลของเรานะครับ จำในลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญชวนมวลท่านพุทธมามกะพุทธบริษัททั้งหลาย ได้น้อมจิตน้อมใจกล่าวคำไหว้พระสมาทานศีลเป็นลำดับสืบต่อไป อิมินานสักการเร
ต้องลงจากเวทีได้เลย
นะ
ในในบาตรน้ำมนต์ของไม่ต้องออกนะ
ตังพุทธัง อภิปู
ในบาตรน้ำมนต์ไม่ต้องออกนะใส่ไปเลย
ชย อิมินา สักการเรนะ
อ๋อ ฮะ
ตังธัมมังอภิปู
เดี๋ยวรอแป๊บได้ไหมเดี๋ยว
คนลงจาก
ชยา
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
เวทีก่อนเลยตอนนี้
มา
เรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นมานะ
คนที่ไม่เกี่ยวลงจากเวทีก่อนเลย
อิมินา สักกาเร
ฮะ
เลิกเตะแล้ว
นะ
คนที่ต้องไปก่อนกูเลิกเตะแล้ว
ตังสังฆังอภิปู
คนที่กูเลิกเตะแล้วไม่ได้แล้วทุกคน
ชยา มา
คนที่ไม่เกี่ยวข้องขอให้ลงไปก่อนกูเลิกเตะแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะ
ภะคะวา
เหลือเหลือแต่กล้องได้ไม่เป็นไร
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิส วากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ได้ครับได้ครับ
ธัมมังนัมสสา
ไม่ถ่ายรูปครับออกหมดเลยนะครับ
ม
ออกหมดเลยครับ
ิ
เชิญเชิญออกหมดเลยครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
เอา
ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณ
เอาสายสิญจน์ตรงนู้นตรงนี้วกวกฝั่งนี้มานิดนึงก็ได้
ทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
สายสิญจน์น่ะสายสิญจน์
ติสรเน
ของเขาสบายสิญจน์
นะสห ปัญจศีรานิยาจามา
เอาสายสิญจน์วก
นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปาณาติปาตานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
อทินนาทานานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ธะเย
ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรสุวรานาคยศ ที่ปรึกษาประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายแด่พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ทั้งสิบรูปที่อาสน์ขออนุญาตเรียนเชิญเป็นลำดับที่หนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์หนูกันภัย ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์หนูกันภัยได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์พุทธาภิเษก ถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชระธรรมโสภณหลวงปู่เจ้าคุณดอกเตอร์พระมหาศิราสิริจันโท ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโบสถ์หินประธานสงฆ์ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะได้เมตตาตั้งสัตยาธิษฐานอธิษฐานจิตในมณฑลพิธีเพื่อประกอบพิธีพุทธาเทวาภิเษกเป็นลำดับสืบต่อไป วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาสายปริตังภูตมังครัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายปริตังภูตมังครัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายปริตังภูตมังครัง
สัพธัมมังมุนิราชาสุนันโตสัพพัง สัพเพธัมเมจ
โอ้ท่านเขียนในหนังสือท่านเขียนเยอะนะครับ ตอนแรกนึกว่าท่านเซ็นอย่างเดียวนะครับท่านเขียน เยอะเลยนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้ท่านมา เมตตานานั่งปกปลุกเสกเหรียญหนุนดวง หนุมานของอาจารย์หนูคันไพ โอ้ท่านเขียนเยอะมากนะฮะ
อ๋อค่าน้ำมันค่ะ ฝังถุงหลวงปู่นะเนี่ยฝังถุง ค่าน้ำมันเหรอ เดี๋ยวหลวงปู่ฉันฉันเพลที่นี่เลยเนาะ อ๋อฉันนอกเหรอ
จองจองร้านนอกไปแล้ว
เหรอจานจองแล้วนะ โอเค ให้หลวงปู่ให้พรหน่อยเอาเอาเอาไม้เอาไม้ไม้ ปู่ให้พรหน่อย